โอเคครับผมสวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Slam Dunk นะครับผมอยู่กับ EP 1 ตามติดจินสายฟรีนะครับผมก็เป็น EP ที่ 1 นะครับหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยคือ EP ที่ 0 นะซึ่งที่ผมตั้งเป็น EP 0 เพราะว่ามันไม่มีอะไรไงแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมขอไปเก็บของก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมมีเพชรทั้งหมด 2,663 เพชรนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับเราจะเอาไปซื้ออะไรไม่ได้นะครับนอกจาก เขาเรียกว่าอะไรอะพรสวรรค์น่ะ โคตรแพงอ่ะ เราจะซื้อทั้งหมดเท่าที่เราซื้อได้นะครับยืนยันไปเลย ซื้อถูกตัวปะ โอเค เราได้มาทั้งหมด8ใบนะครับผมสำหรับตอนนี้นะเพราะว่าเพชรหมดไปแล้ว เราจะไปอัพจินต่อนะ โอเคครับตอนนี้เรามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนี้เรามี skill เอามีใบอัปเกรดทั้งหมด8ใบนะครับผมซึ่งเราจะไปอัพอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับซึ่งผมจะไปอัพอะไรนั้นผมขออ่านแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าอันไหนน่าสนใจนะ อันนี้คือ skill อะไรอ่ะโอ้ยอันนี้น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ล่ะ เหมือนจะเป็นการที่ skill แรกก็คือ skill jump shoot กระทันหัน ขณะที่จินกำลังเลี้ยงลูกลุยด้านข้างแต่ที่ปุ่ม jump shoot กระทันหันจะเลี้ยงลุยเข้าไปข้างหน้าแล้ว jump shoot อีกครั้งก็คือมันน่าจะกระโดด2ทีปะ นะขอใหม่สิ อ้าวทำไมมันไม่เล่นให้ใหม่อ่ะดูอีกรอบละ เนี่ยครับคุณผู้ชมมันกระโดด2ครั้งอ่ะแล้วค่อย shoot คือมันดีต่อการแบบการรบกวนมากเลยนะอย่างพวกที่มันตามติดเราแบบแน่นๆเลยอ่ะมันจะแบบหลุดเลยนะถ้าเป็นแบบเนี้ยเราไปดู skill นี้ jump shoot ด้านข้างเหมือนมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันช้าคือมันกระโดดช้าอ่ะให้ดูอีกที เนี่ยมันค้างนานเกินไปอ่ะเขาจะตบเราอ่ะดิอ่ะเรามาดู skill นี้เอ้ยโคตรไวอ่ะ ใช้ท่าเลี้ยงบุกด้านข้าง step ใหญ่สามารถทิ้งระยะได้ไกลขึ้นคือยังไงวะ ทิ้งระยะได้ไกลขึ้นขอดูใหม่สิ อ๋อกระโดดได้ไกลอ่ะเหรอไหนลองไปดูอันอื่นที่น่าสนใจก่อนนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อส่งไวครับผมก็จะเอาเป็นตัวทำแต้มก่อนแล้วกันนะอันนี้คือ ทำมาดูอันนี้กัน อันนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย เฮ้ยหรือเราจะอัพอันนี้ดีครับคุณผู้ชม ผมตัดสินใจไม่ถูกอ่ะ <laughs> อันนี้ 66% แล้ว ส่วนอันนี้ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้เหมือนว่าถ้าเราไปเล่นนะครับ คือเหมือนแบบเราจะได้ใช้บ่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงเส้นอะ ส่วน skill นี้นะครับผม มันแบบมันต้องกระโดดไกลมากเลยอะซึ่งเราไม่แน่ใจว่า เราจะได้ใช้บ่อยหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเป็นตัวที่แบบเล่นอยู่ริมเส้น3แต้มครับ ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะอัพไม่ตรงตามที่ผมอัพก็ได้นะ มันก็แล้วแต่คนอะ อ่ะ เอาเป็นว่าผมจะอัพอันนี้แล้วกันนะครับ อัพไปเลย ปลดล็อกไป แล้วเหลืออีก8อันนะครับผม ผมขออัพเป็นอันนี้แล้วกันนะ เหมือนมันจะทิ้งระยะได้ไกลขึ้น เฮ้ย ใช้3เองเหรอ ใช้3งั้นก็อัพได้หมดเลยดิ โอเค เดี๋ยวอัพอันนี้ต่อเลยครับผม เป็นไง นี่ skill นี้เต็ม 100% แล้วนะครับ skill อะไรวะ ชุดเร็วด้านข้างเหรอ นั่นแหละ skill ชุดเร็วด้านข้าง คือที่ผมอัพ skill นี้เพราะว่ารู้สึกว่าจะได้ใช้ เยอะที่สุดนะผม แล้วก็รองลงมาน่าจะเป็น skill นี้นะ สำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าจะอัพอะไรนะครับผมแล้วเข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็แนะนำเป็น skill นี้แล้วกันก่อนนะครับ ก็ผมก็จะแนะนำ skill นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตามด้วย skill นี้นะ ก็เป็น skill ที่ทำแต้มอะสำหรับใครที่เน้นส่งก็เอาอันนี้เลยครับผม เนี่ยมันจะแบบ จ่ายฟึบแล้วก็ไปปั๊บอะช่างมันเถอะ โอเค ตอนนี้เราได้มา 44% แล้วนะครับผม ซึ่งเพชรเราก็หายไปหมดละ อ่ะ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการอัปเกรดอะไรพวกนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูไฮไลท์การแข่งขันที่ผมเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับผม
Nice pass. Confident he'd make it as soon as the ball left. This is the result of constant practice. I'm tired of waiting. That was good. Did you see that? Unbelievable. This is the result of constant practice. This is the result of constant practice.
This is the result of constant practice.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.